สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจแฟนรายการปั๊มโต้ง Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันบนรถ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสถานที่สถานที่หนึ่งที่ยังไม่เคยมา <laughs> เขาบอกว่าที่นี่คือห้วยซันนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำหรือว่าเป็นห้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง นี้มากับสมาชิกเดินทางนี่โชเฟอร์เจ้าเก่าเจ้าประจำแล้วก็น้องแป้งนะครับ มากับเอเหียนนะครับวันนี้ เอ้ยนุ่นจ้า คือตอนนี้เขากับโบหูเลยครับ มามาแบบมาเลยนะโบหูจักข้างมานำมาแบบพี่สิริพามา เขาป่าเขาดงแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งอ่าทางเข้าไปกันเด้อ
เป็นหยังมึงจั่งถอนหายใจนำ
โอ้
ฝนตก
ย
เลี้ยวขวา
กูว่าแล้ว
โอ้
นี่ระวังทาง
ยหาตำยางมึง
<laughs> ระวังทางมากนะครับพี่น้อง
แดกเบียร์ในรถค่ะ
บรรยากาศได้มากเลยตอนนี้ฝนตกนะครับ
เบียร์ในรถ โอ้ยพี่ใส่หวยสั้นพี่ใส่กดลงเฟซกดแรงกดออกเอา
เปิดจี พีเอสเด้อเปิดจี พี เอส เด้อ
ช่างเปิดก็ได้เอา
ของปั๊มปิดแล้วเด้อทางนี้
ห้วยซัน
ห้วยสั้นอยู่ทางหน้านะครับบ่โดนบุญวะ
ห้ามสวยห้ามสวยห้ามสวยห้วยซันว้าวใจเย็นค่ะแม่นอยู่บอกคือบอกกูยิบเก่านาที
มันแม่นบ่นี่
จังหวะเนี่ยคือมาจอดถามในสู
อืม ปาดนี่
มันคือเป็นทางแนวนี้กูว่ามันแม่นอยู่บ่
แต่ว่าแต่ว่าห่วยกับสิอยู่ตัวหนานี่เด้ตรงไปนี่อ่างเก็บน้ำห้วยซันนี่
มันเป็นหวยซ่าคนละหวยบ่
มันห้วยซันอยู่แต่ว่า คือที่ที่มึงว่าน่ะ <laughs> มันมันมันใช่ตรงนี้ไหม
ใช่เพราะว่าเพื่อนคุณบอกว่าถ้าไปอ่ะจะต้องเอารถกระบะไปเพราะว่าถนนมันขลุกขลักขลุกขลักแต่คืออย่ารถติดลมแท้ อยู่ว่าอยู่นี่ ไม่ได้อยู่แล้วจ้าเอิญไปเอารถไถสมรถ
<laughs> เอ้ยบริษัทมันรถมันเลยจ้ะ
รถไฟสมมาดึงบ่
รถไถสม
ทางไปปัดน้ำฝนนะโชเฟอร์บ่เห็นหงเออ
อ๋อตายแล้ว
ทางไปก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ จากการแนะนำการเดินทางเขาบอกว่าให้เอารถ
แต่มึงก็ยังไม่เคยมาแม่นบ่
ไม่เคย
ให้เอารถไอ้ยกสูงมาให้เอารถปิกอัพมา
ใช่
บ้านสีฟ้าอีกแล้ว
อืมมัน
เขาเจ้ากักโต
หลังนี่นะจะไม่มีคนอยู่เลยมันอาจจะมีไฟกัดแต่อยู่นี่
เอ้าผู้ใดยืนอยู่ซั้น
เนาะ แน่
ค่ะ
ข้างหน้าเป็นห้วยนะจ๊ะ
อันมูมึงนี่เป็นอย่างเขาคือแต่ว่าสันทัดมึงหัวหอดวะ
เอาเขาบอกว่าตรงนี้คนมันมันก็เป็นที่ท่องเที่ยวนะ
มันจะห้วยชานคนละสันหรือเปล่า
ซันนี้แหละโอ้
ที่
เอาบอก
ตายแล้ว
ท่องเที่ยวมันทำไมเป็น
มันเป็นห้วยไงมึงเข้าใจไหมห้วยอ่ะ
เหมือนอ่างเก็บน้ำอย่างนี้บอก
เออโอ้ยตายแล้ว ลูกกูจะอยู่แล้ว ใจเย็นนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะลูก
โอ้ยทำมึงอันได้ลูกกูกับเงินพ่อตายแล้ว พีเอ็กซ์
ลูกกูล้นแล้วสู
กูก็สิคิดว่าเอ้ย พี เอ็กซ์ นี่เป็น
เห็นสองโบกสามโบกแล้ว อุ้ยสูถ้าฝนตกเขาสิกรรมอะไรไม่ตก มันก็เปิดขนาดนั้นนะมันมีบางคนอยู่
มันก็มีหลายออกหลายทางอยู่ตัว
เออแมนสมัยอ่ะ อุ้ยสูเขาไปเขาต้องไปมาเลย โอ๊ยโอ๊ย
ความ ถ้าฝายขาดเป็นจังไดมึง
โอ๊ยบักโต กลับ แม่งบอก
น้ำท่วมฝายขาดตายได้นี่เมื่อบ่ได้
มึงไปกลับบ้านกันเลยอีหลีได้มันหนาวกว่าอีหลีได้บนตัว
กลางความรถเมื่อเด้อ
บอกกูกลับเอง
สวัสดีครับตอนนี้เรากลับมาอยู่ห้วยซัน มาอยู่ห้วยซัน
มันได้
สมัยตะกี้ก็สิมา เอ่อ ฝึกรอดออยู่นี่มาฝึกรอดออยู่ที่เนี่ย ก็จะเข้าไปข้างในก็จะเป็นที่ฝึกรอดอ
เออ ตรงนี้แน่นอนเลยเนี่ยใช่ไหม ที่ฝึกรอดอ ก็สิมีคนมาเที่ยวด้วยครับพี่น้อง จะเหมือนเป็นที่พักผ่อนเนาะ มีน้ำเล่นให้ด้วย นี่ครับ แต่เมื่อหันออกมาทางนี้นะครับ ทางนี้เราก็ขี่รถลงมา ขี่ลงมา นี่ คนขี่รถก็จะสวย
อ๋อทุกคนนอกมา
วันนี้มากับเจ๊เหียนนะคะ <laughs>
อันนี้พวกกูไหน ไม่ก็ไม่มีเดินไป
เราเขาเดินไปดูสิงโตนี่หน่อย
เข้ามาเอาให้เพื่อนบอก
จากข้างบนมานะครับ มันก็จะเป็นทางลาดลงมา ลาดลงไปข้างนู้นนะครับ จะเป็นทางน้ำที่ลาดลงไป ตรงนี้เขาจะเป็น
ไปมึง
เหมือนฝายน้ำล้นนะครับ สิพาฉันลากลงไปบ่
ยาดีบัม
<laughs> จะหน่อยน้ำปลากอะไรไหลมานะ <laughs>
กูหา
คนนี้แข็งแรงกว่า
ด้วยความ เวลาฝนตกปลาเป็นตาแลนขึ้นหลาย
ไหน
นี่ล่ะ
นี่ดอเต้นขึ้นบ่
เออ ไม่วิ่งขึ้นไปข้างบนเพื่อที่มันจะไปไข่อ่ะ
ก็ในนี่คือการท่าถือว่าอย่างว่าไหนดิลูกพี่ยา
โอ้ยบ่ได้ดอกมาเล็กหน่อยมา ได้หลายรูปอยู่
ไม่ปั๊ม มีปั๊มให้เนี่ย
โอ้ยคือสิซื้อถือสองอันครับแท้
เอามึงกับไทยบ่เป็นสิเราซื้อ ซื้อไว้ค่ะซื้อไว้ค่ะ กูบอกแล้วญาติเอา เอาหยิบปั๊ม กันน้ำนิ่งนะแต่ไม่กันน้ำไหล กันน้ำนิ่งเด้อน้ำไหลมันก็ไปกันเด้
มึงอยู่ข้างล่างมีคนอยู่
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บน ริม ร่องน้ำนะครับริม ลำริมน้ำ
โอ้ย โอ้ย เขาเจ้าก็มาหลายพะโล้เนาะ เป็นตาม่วนคัก ทั้งที่ บ่ ทั้ง ทั้งที่มันก็ไม่มี สิ่งที่มันดึงดูดใจเลยนะฉันว่า
ก็น้ำไหลนี่ไง
ไม่แต่ แต่ดูมา เขา เขาก็ไม่มีวินัยกันนะมึง มึงดู ขวดน้ำเต็ม แก้วบงแก้วเบียร์ แทนที่กินเสร็จแล้วก็เก็บกลับด้วยอ่ะ บรรยากาศโดยรอบ
ถือว่าคนหลายเนาะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้เราเที่ยวกัน อยู่ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ ก็เอาเป็นว่าปิดคลิปด้วย ภาพนี้แล้วกันนะครับ